สวัสดีค่ะ พบกับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากนะคะ หลังนี้เป็นทรงปั้นหยานะคะ กว้าง 6 ลึก 8 นะคะ ขนาด6 คูณ 8 นะคะ ค่ะประกอบไปด้วยนะคะ 1 ระเบียง 1 ห้องโถง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ค่ะยกสูง2 เมตร 20 นะคะ หลังนี้สวยงามมากๆเลย ค่ะด้านหน้านะคะ ตรงนี้ เสานะคะ ก็จะเป็นเสาลวดเดียวเลยนะคะ สูงไปถึงนู่นเลย ค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งรวมนะคะ ใต้ถุนยกสูง2 เมตร 20ค่ะ เสาก็เป็นเสากลมนะคะ ซึ่งเป็นเสา ต้นใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ หน้าก็ประมาณหน้า10 10 11นะคะ ก็12ก็มีนะคะ หน้าของเสานะคะ ขนาด รอบเสาเลย ถ้าให้เสาใหญ่มากๆเลยนะคะ โครงการนี้ นี่เลย ฝาบ้านนะคะ ก็จะเป็นฝาเฟี้ยมนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เสากลมขนาดใหญ่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่เขาลักษณะการวางลอดนะคะ นี่เลยถี่มากๆเลย แล้วก็ตรงบันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะมีประตูกันน้องหมาให้ด้วยนะคะ ตรง ราวบันไดตรงนี้นะคะ ที่เขาติดตั้งให้นะคะ ก็จะเป็นร5นะคะ สวยงามมาก มีราวจับทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกกรงเป็นร5นะคะ สวยงามมากๆเลย ค่ะ ตรงนี้เป็นที่พักเท้า ค่ะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีพนักพิงนั่งเล่นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ หลังนี้เดินระบบไฟแล้วก็ติดตั้งหลอดไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงระเบียงด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นฝ้า หลุม ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องที่1ก่อน ประตูนะคะ ก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะ สไลด์ออกไปทางซ้ายนะคะ นี่มีหน้าต่างรอบเลย ซึ่งเป็นหน้าต่างทรงยาวนะคะ ห้องนี้3x3นะคะ ภายในห้องนอนนะคะ ตีฝ้านะคะ ก็เป็นลักษณะฝ้า1หลุมนะคะ สี่เหลี่ยม สวยงาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องอื่นๆกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูแบบปิดเปิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถง4x3นะคะ ฝ้า1หลุมขนาดใหญ่นะคะ หน้าต่างนะคะ ก็มีรอบเลย ซึ่งเป็นหน้าต่างทรงวีโก้นะคะ หน้าต่างวีโก้ทรงยาว ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดผิด โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูห้องนอนห้องที่2กันนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2ห้องนอนห้องที่2ก็ขนาด3x3เหมือนกันนะคะ ฝ้า1หลุมนะคะ หน้าต่างทรงยาววีโก้นะคะ สวยงามมาก ค่ะ เราออกจากห้องนอนห้องที่2เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ยังไม่ติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะ แต่ถ้าอยากจะให้ทางโครงการติดตั้งให้นะคะ ก็ต้องคุยกันนอกรอบนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นช่อง service นะคะ โอเคค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ กว้าง6ลึก8นะคะ ค่ะ เสียงดังมากเลยรถวิ่ง กว้าง6ลึก8ประกอบไปด้วย1ซุ้มบันได อ๋อ ไม่มีซุ้มบันไดต้องขออภัยด้วยนะคะ ประกอบไปด้วย1ระเบียง1ห้องโถง2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวราคากับเบอร์โทรจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถแจ้ง ทางโครงการมาได้นะคะ ว่าดูมาจากคุณกิตินะคะ ก็จะได้ราคาลดพิเศษไปอีกนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ